สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ มัน เกิดเหตุการณ์บ่คาดฝันล่ะพี่น้อง ปั๊มเมอติดบาดาลพี่น้องขึ้นบ่ได้เลยครับผมนี่ กำลังหาวิธีเอาปั๊มเมอขึ้นพี่น้อง เอาเป่าปั๊มลมมาเป่าครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็นปั๊มลมไงพี่น้อง เป่าแล้วก็เอาลอกดึงขึ้นพี่น้อง นี่ครับ เป่าแล้วก็เอาลอกดึงขึ้นถ้าเบิ่งน้ำจะขึ้นเด้อพี่น้อง น้ำจะแตกคากคากขึ้นเลยเด้อพี่น้อง เบิ่งนำกันครับ นี่ ครับพี่น้อง เป่าแล้วก็เอาลอกดึงครับ ที่แรกเอาคนดึงหรอครับบ่ไหว ปั๊มมันติดครับ นี่ ใส่ปั๊มลมเป่าครับพี่น้อง เป่าแล้วลอกดึงเป่าแล้วลอกดึงขึ้น โอ้ย หางานยากกันแล้วพี่น้องเอ้ยปั๊มเมื่อติดบาดาล วิธีนี่รุ่นช่วยกันพี่น้องว่าสิขึ้นบ่ ขยับอันลอกกันนะ เอาละเอาละ ป้าตะกอนเร็ว ขาด พี่น้อง โอ้ย จังบักสังครับพี่น้องเอ้ย พี่น้องมากับคุณแตนห่างคือเก่าเลยพี่น้อง คุณแตนห่างผ้ามาครับ นี่ มากับคนคือเก่าครับพี่น้อง นี่ก็ โอ้ยตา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 ยสิออกบ่น้อเสียเงินหมื่นซะนี่พี่น้อง จอนี่ก็ 6,000 ฟ้าเมิดนี่ก็ 4,000 ค่าทอ 13,000 พี่น้อง ตีรวมๆแล้ว 13,000 14,000 ครับพี่น้อง จะได้เงินคืนบ่น้อบาทนี้ เอาจังมาลุ้นน้ำกันพี่น้อง ว่าสิ ขึ้นหรือบ่ขึ้นพี่น้อง ผมก็ลุ้นให้มันขึ้นอยู่พี่น้อง ต้องบ่ได้เสียเงินหมื่นพี่น้องเลย ตาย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  ลุ้นช่วยกันเด้อพี่น้องเด้อ ลุ้นช่วยกันครับ เอาอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาละ เอา คือตั้งสิขึ้นนี่ละพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวพอเดี๋ยว ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยว เอามีรุ่นแล้วพี่น้องเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เอา มีรุ่นแล้วพี่น้อง มีรุ่นแล้วมีรุ่นแล้วพี่น้อง เอา ไปทางน้ำ เดี๋ยว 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 ขึ้นแล้วพี่น้อง ขึ้นแล้ว ทางซะก่อน ทางซะก่อน เอา จังบักสังละบาดนี้พี่น้องเอ้ย เอา ขยื่นแล้ว ขยับแล้วพี่น้อง สิเป็นจังไดครับ มื้อเช้านี่มาคุ้มเฮ็ดแต่เช้าๆ นี่เด้อพี่น้อง เย็นนี่ เอา ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วหน่อยนึง ขึ้นแล้วหน่อยนึงพี่น้อง ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ต้องขึ้นละแหม่ กิ้ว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  เอาดึง พาดึง เอา ดันลูกดัน ดันลูกดัน เออ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ใจห่วมๆ ใจห่วมๆ พี่น้องเอ้ย ว่าจังใดน้อ อันนี้มันก็ขึ้นมาพอ มันคือบ่ลง เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว เอา ว่าจังใดน้อ บักสังเอ้ย ขึ้นบ่น้อ ขึ้นบ่น้อ เอาลุ้นนำกันพี่น้อง อุ้ย ผู้ใดขี้ตมออกมาพี่น้องเอ้ย ผมเราบ่อยากสิพากย์ ขึ้นบ่ขึ้นก็บ่ฮู้กันละมื้อนี้ ทังอยู่พี่น้อง จะติด อันว่าสิดึงรอบ เอา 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 หยุด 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 เอา หยุด หยุด เอา หยุด เอา อุ้ย ลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย เอา เอา ดูแลพี่น้อง ขยับรอบจักสองเทื่อกันนะพ่อ เอาละ เอาละ พอแล้ว เอา อุปกรณ์พี่น้องเอ้ย แต่บ่ขึ้นนี่เสียเงิน 13,000 แล้วพี่น้อง 13,000 แล้ว 15,000 บ่ซุมื้อเนี่ย น้ำมันก็แพง เขาเจ้ามาจ่อนี่ 6,000 นี่สิบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย เอา ลุ้นนำกันพี่น้อง โอ้ย แม่นางธรณีเอ้ย ซอยอยู่ซอยดันขึ้นแน่เด้อ บนวานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยพี่น้อง บ่ได้บนดอก ขอพรเพิ่น บ่ได้เสียเงินหมื่นละพี่น้อง เงินขึ้นนี่ มันบ่ขึ้นนี่ก็ โอ้ย กินข้าวบ่ได้ดอกพี่น้อง นอนบ่หลับ เอา เอา ว่าจังไดครับ เป็นตะขึ้นบ่พี่น้องเอ้ย ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย แม่นางธรณีซอยลูกแล้วพี่น้องนี่ ความเมิดครับพี่น้องขึ้นแล้วขึ้นแล้วพี่น้อง ตอนนี้ห้อมไรน้ำพี่น้อง นี่พี่น้อง ห้อมล่างบ่อครับผม ตาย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 เกือบได้เสียเงิน15,000อีหลีละพี่น้องเอ้ย โอ้ยเฮ็ดตั้งแต่เช้าๆพี่น้องสำเร็จแล้วพี่น้องสำเร็จแล้ว หมายนี้สำเร็จแล้วจ้าโอ้ย นี่พี่น้อง ขี้ตมอุ้ยบ่อยากสิพากเลยพี่น้องเอ้ย มึงว่าพี่น้องขี้ตม ขี้ดินขี้ดอนขี้ตมพุ่งขึ้นมาเอ้ย บ่อยากสิเว้าเลย โอ้ยตะลุตนมันพี่น้อง มื้อนี่ก็ว่าสิไล่บ่อในอยู่พี่น้องบ่ออันป้ายาง แต่ว่าต้องเอาเครื่องไปขึ้นเขาเจ้าซะก่อน มันได้ไล่แล้วก็เลยสิไล่ทั้งสองบ่อพี่น้องเพราะบ่อนั่นขี้ตมหลายครับ บ่ไหวพี่น้อง ตอนนี้ก็ลงลิบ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 แล้วพี่น้อง สุดยอดเลยครับ เนี่ย ของแท้พี่น้องของแท้ ลุ้นนำกันจนประสบความสำเร็จแล้วพี่น้องเอ้ย ขึ้นแล้ว มื้อนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี้เนาะครับเนาะ